สวัสดีครับ FC แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้วันที่ 9 เดือนสิงหาคม 2565 นะครับ ก็มาพบมาเจอกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ วันนี้มีแนวทางเดียวนะครับ คือฮานอยนะครับผม ก่อนจะมาชมแนวทางตัวเลขกันแล้วก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับก็มาดูกันครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็มาดูสรุปกันนิดนึงนะครับ ผมของสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ สรุปกันนิดหนึ่งนะครับแนวทางเมื่อวานนี้ฮานอยนะครับ วันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 เดือน 8 ปี 65 นะครับ รูดนะครับ รูด เข้ามาที่รอบนะครับ รอบพิเศษนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม 4 นะครับ เข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับคือ 4 นะครับสำหรับรอบอื่นๆนะครับ ก็ไม่เข้านะครับ แล้วก็จับคู่นะครับ จับคู่ก็มาเข้าที่ 43 นะครับ มาเข้าที่ 43 นะครับผมพิเศษนะครับบนนะครับ ส่วนรอบปกติไม่เข้ารอบ V ไม่เข้านะครับรูดนะครับรูดรอบ V ก็มาบนนะครับ มาที่บนนะครับ ผมมาที่บนด้วยนะครับ V บนนะครับผมก็สรุปแล้วเมื่อวานก็รูดเข้าที่พิเศษบนแล้วก็ V บนนะครับ 4 นะครับ ส่วนรอบปกติก็พลาดนะครับผมส่วนจับคู่ก็เหมือนกันครับพลาดนะครับ มาดูลาวต่อนะครับเมื่อวานลาวก็เข้ามาที่ 2 นะครับ แต่แอดเน้นที่ 1 นะครับ แต่ตัวรูดเข้ามาที่ 2 นะครับผมก็พลาดไปนะครับส่วนจับคู่นะครับ จับคู่เมื่อวานนี้ก็ฮานอยก็แอดให้ที่ 62นะครับ ก็เฉียดไปนิดเฉียดไปนะครับผมเลขออก82นะครับ28นะครับผม ก็เฉียดไปครับ ก็มาดู ตามต่อแนวทางวันนี้เลยนะครับ วันนี้ ฮานอย วันที่9เดือน8ปี65นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับ แอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านทันทีนะครับผม ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ฮานอยที่9เดือน8ปี65รูดบนนะครับรูดบนนะครับ49นะครับปกติ ก็เน้นที่9นะครับผม4รองไว้นะครับ4รองด้วยนะครับ อย่าลืมว่า แอดก็ไม่ได้แม่นนะครับผมไม่ได้แม่นนะครับก็คือต้องลองให้มา2ตัวต้องลองให้ตัวหนึ่งด้วยนะครับ จับคู่93 83 89 93 83 89 36 96 02 26 25 03 3ตัวก็จะมี983นะครับ983วันนี้มีหางเดียวนะครับ3ตัว มัดรวม3นอย เหมือนเดิมคือเก่านะครับ สำหรับฮานอยวันที่9เดือน8ปี65นะครับรูด4กับ9นะครับผมรอบปกตินะครับ ไม่ใช่รอบปกติเดียวนะครับคือ ชอบรอบไหนก็นำไปเสี่ยงโชคได้นะครับสำหรับ4กับ9นะครับ แต่คิดว่าน่าจะมานะครับน่าจะเป็นรอบปกตินะครับทำมานะครับก็รอบอื่นก็มีสิทธิ์มาได้นะครับมีสิทธิ์มาได้ทุกรอบนะครับสำหรับตัวรูดนะครับ เลข9นะครับ9เน้นที่9นะครับแต่คิดว่าถ้ามาแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนนะครับ น่าจะมาถ้า ระวังหลักร้อยด้วยนะครับหลักร้อยด้วยนะครับ9นะครับระวังหลักร้อยไว้ด้วย จับคู่นะครับ93 83 89 36 96 2 0 2แล้วก็26 25แล้วก็03นะครับผม3ตัวก็983นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ ก็อย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับจงโชคดี มีโชคมีลาภนะครับจงโชคดีมีโชคมีลาภตลอดไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ไปด้วยกัน ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไป เฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ